เธอจำได้ไหมว่ามีอะไรที่เราคุ้นเคยอยู่ทุกวันและจำได้ไหมเรื่องธรรมดาที่เพลินนกว่ามไม่สำคัญยังจำได้ไหมที่ยิ้มได้กว้างขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ในทุกทุกวันยังจำได้ไหม เร ja ja si right? er ื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ yeah, ่นขนาดไหนที่เรามีกันแลกกันเธอจำได้ไหมอะไรที่ทำให้อารมณ์ดีในทั้งวันและจำได้ไหมว่าเราต่างคนก็ชอบอะไรคล้ายๆกันยังจำได้ไหมที่ ขนาดนี้มีความสุขขนาดนี้ได้ทุกทุกวันจำไ,ได้หรือเปล่าเรื่องราวเล็กๆแต่สุขใจและอบอุ่นขนาดไหนที่เรามีกันและกันฉันจะไม่ลืมว่ามีความสุขแค่ไหนที่มีเธอทุกวันจำไ,ได้ไหม